กำนันสันลูกกำนันสวน
ถ้วยใบนี้ใครก็อยากจะได้ ใครได้ก็ถือว่าไปเป็นสีเป็นสัน
ถูก
เป็นมงคลของคุ้มวัดคุ้มบ้าน
เทพทองคำเนี่ยเขามีเรือเป็นหัวมังกรเขาจึงเรียกว่าเทพทองคำมังกรหยกฉายาที่ตั้งให้
เทพทองคำเจอใครไม่เจอเจอหลวงไพฑูรย์ชื่อไม่น่ากลัวแต่ฝีพายสิครับ มันประสะผสมก็อยู่ในนั้น
เออ
ใครมั่งก็ไม่รู้ต้องดูกันตอนชิง
ครับ
เข้ามาแล้วมาตรวจคุณสมบัติ
เออ
ก็ต้องบอกว่า
ไม่มีสอดไม่มีแทรกไม่มีแลกกันแล้วก็
ใช่
มันพยาค่ะ
ส่วนหลวงไพฑูรย์กับฝีพายไม่ธรรมดาครับแปดเหล่าทัพ
ใครล่ะใครล่ะ
ก็เยอะแยะมากมายว่าจะเป็นทีม้งานโค้ชเพชรกับตันเอ็มหนุ่มพรนทีวีระคนคุยน้ำไปอัตราศึก
โอ อ่ะ เอาละครับส่วนเทพทองคำก็หัวบาสเนี่ยบาสสิงห์ลำนัน
ถ้ามองไปไกลๆดู
ส่วน ท้ายก็ชาญศรีฉ่ำบ้าน วังกด
ใช่แล้วก็ยังมีพันแสง บางส่วนที่
ได้ได้
ไม่มีข้อกำหนดในนั้น
ได้ครับ
ครับ
แล้วจะเจอกับสิงห์ลำนังครับในร่างของเทพมังกรทองเออก็คือทีมทีมงานสิงห์ลำนังบวกพิษณุโลกบางพยอม
ออกมา
ถูกเลยครับ
เอาละเว้ยมาแล้วจ้า เป็นการชิงถ้วยพระราชทานของพระบรมราชินีนาถล่องหนามแดงเหลือย้อนยุคในน้ำหลวงไพฑูรย์หัสดินนาวาจะล่องหนามน้ำมันเทพทองคำวัดหัวดงเรือบ้านเราแต่ใช้พิพายไอหมาบ้าบวกกับหลายซุ้มหลายกลุ่มหลายบรุมตุ้มอะไรไว้มองตามสายตาผายบอดผายเบียดไข่หนักไข่นวงไข่ล้วงมาไข่หนักไข่นวงไข่ล้วงมาล่องน้ำแดงล้อตะลิงแกงแต่มองตามสายตาตั้งลำเรือได้ไอหมาบ้าจะดีรอดปลอดภัยหรือไม่เทพทองคำเทพทองคำวัดหัวดงผายพี่ขยี้เอาละไว้หลวงไพฑูรย์ตามทันหรือไม่ทัน
ถอนไม่ทันแม่หลวงไพฑูรย์นั้นออกอาการหน้าหวาดเสียวเหมือนกันตอนสไลด์โค้งนั้นตอนจะลอดสะพานแม่มีการเสียวเล็กน้อยแต่ว่าอย่างนี้ถ้ามองตามอย่างนี้ผู้บรรยายเป็นผู้บรรยายต้องวิเคราะห์ได้ว่าถ้าเทพทองคำไอ้ใส่เสื้อเขียวเขียวเขียวมังกรเดียวถ้าอ่อยแบบนี้ก็แสดงว่าขี่คอแล้วเจ้าค่ะ
ขี่คอมาแล้วเจ้าข้าเอ๋ยแต่ดูสิว่าจะไว้ใจได้หรือไม่ได้ในเมื่อตำรวจไม่ปวดหัวใจไล่กวนไล่อัดไล่ฟัดดูสิว่าไอ้หมาบ้าแห่งลมน้ำยอดทีมงานสิงห์น้ำนังจากบ้านหมูทอดนังขี่แท้ทองคำเรือจะพาวันหัวดงเที่ยวนี้หัวดงจะหนีออกไม่ออกจะได้เฮหรือไม่จะได้เฮหรือไม่ดูสิว่าระยะสุดท้ายหัสดินจะตามทันหรือไม่ทั
พยายามไล่ตะครุบหัสดินไล่ตะครุบแต่จะตะครุบได้หรือไม่ได้ระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายเข้าสู่ระยะทางเก้าสิบเมตรแปดสิบเมตรสุดท้ายเอาละเว้ยเฮโลสารพากดไปไผ่ไล่เบียดขึ้นมาหัสดินหัสดินหัสดินทองคำหัสดินทองคำ
น ไม่ไหวแล้วพี่ เฮ้ย แม่ แม่
หยุดไวเกินไปหยุดไวเกินไป
แม่
ครับผมงานผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
ชะล่าใจ
ตัดสินด้วยเรือล่องน้ำน้ำเงินครับ เทพทองคำเป็นเรือชนะเทพทองคำเป็นเรือชนะครับ
น้ำสีแดงจะเป็นเทพทองคำ
ถูกต้อง
ล่องน้ำสีน้ำเงินเป็นหลวงไพฑูรย์หัสดินเรือทั้งสองลำเข้า เทียบทุนแล้
เทพทองคำพายเที่ยวนี้หมายถึงจะเป็นการป้องกันแชมป์สำเร็จได้หรือไม่
ว
หกสิบสี่พี่คู่ที่หกสิบสี่
กำลังจะบอก
ครับเที่ยวที่หกสิบสี่ครับ
หรือจะ มีเที่ยวแถมคำตอบอยู่ที่ หลวงไพฑูรย์หัสดินนาวา
ใช่จะทำให้มีน้ำสามได้ไหมหนอ
จะฮึดสู้หรือไม่
ต้องถามโค้ชเพชรเจ็ดแผล
ใครเนี่ยคนเพชรเจ็ดแผล
เออจ่าแล้วนะครับ
เพชรท่าลง
เออ
จ่ายตาลง
เทพทองคำจะน็อกเอา
จ่าจ่าเพชรจ่าเพชร
หรือจะโดนหลวงไพฑูรย์สอยหมัดบวกบันจันโป้งเดียว กลับมามีพายเที่ยวสาม
ใช่
หรือว่าหมวดนันทโชติจะลงไปดิ้น นี่เพื่อนกันยังเจ้าได้ พวกกันพวกกัน
เอาละ
ไม่แน่
เทพเทพเทพทองคำตอนนี้นิ่งแล้ว
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้อง
เทพเทพทองคำแข่งเนี่ยพี่ณรงค์กับพี่เจเลก็
อ๋อ
แกยืนอยู่คนละมุม
แสดงว่าตระกูลอิ่มหรือไทยต้องมีอะไรในใจบ้างกันแหละเพราะบาสนั่งหัว
พี่ณรงค์อยู่นู่นพี่เจเลอยู่นี่
ท้ายชัน ท้ายชันผู้ใหญ่อ่าผู้ใหญ่แอนหลานผมมันก็นั่นอยู่ไม่นิ่งเหมือนกัน
เออ เออนั่นนะ
เพราะทาสีทำลูกบ้าน
เอาละนิ่งแล้ว
เออถือท้ายสอนอะไรไง
แต่ทั้งสองลำมันนิ่งแล้วครับพี่น้อง
เออ
เพราะว่าหัสดินก็ไม่ธรรมดาครับปีนี้คว้าแชมป์ที่หน้าวัดดานมาแล้วครับเมื่อวันที่เมื่อต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมา
เออ
ใช่
แล้ววันนี้หน้าบ้านของเทพทองคำไม่แน่ไม่นอน
ไม่แน่ลองติ๊กไม่ต้องเดินมานะลองติ๊กให้บวชทวีมาคนเดียว
ระหว่างปีหกหก หกเจ็ด
เอาละ
เทพทองคำเป็นแชมป์
เออ
ปีหกแปด
เออ
หลวงไพฑูรย์หัสดินเป็นแชมป์
เออ
ปีนี้สนามนี้หน้าบ้านเรือดีนะว่าเทพทองคำพี่น้องชาวหัวดงเที่ยวแรกกำชัยไปหนึ่งเที่ยวดูสิว่าเป็นการสลับกับสายน้ำไอหมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมจะสานฝันพี่น้องให้เป็นจริงได้หรือไม่ในเมื่อเจอยอดเรือดีฝีพายไม่ธรรมดาเป็นการรวมตัวสุดยอดฝีพายเรือจิ๋วเรือเจ็ดไม่ว่าจะเป็นโซนนครลิงกัปตันเอ็มพี่หนุ่มหรือว่าอบตหนุ่มพรนทีและทีมงานวีระคนคุยน้ำบวกกับโค้ชเพชรเจ็ดแผลและมีบางพันแสงในบางส่วนออกมาแล้ว
ใช่
เสียเวลาต่อการรอคอยเป็นการชิงถ้วยพระราชทานเรือย้อนยุคเที่ยวที่สองล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพทองคำวัดหัวดงร่องน้ำเงินหลวงไพฑูรย์หัสดินหัสดินนาวาไผ่บทไผ่เบียดเที่ยวแรกเทพทองคำกินมาแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมในเมื่อต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดความป่าชัยน้ำกระจายมาเอาละเว้ยหัสดินจะบี้ขึ้นมาแต่ว่าทองคำจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ไอหมาบ้ากัดแล้วกระจายกัดแล้วก็จุยดูตัวจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
หนีพ้นไม่พ้นในอดีตตัวเรือสองลำนี้บอกว่าโน่นเลยครับอยู่พี่โลกด้วยกันแต่ว่าตอนนี้แยกฝาแล้วเพราะว่าเทพทองคำมา มาในร่างของจันทวดีแต่ว่าตอนนี้มาอยู่วัดหัวดงสลายปีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วเป็นในนามของชื่อเทพทองคำตอนนี้เทพทองคำเทพทองคำจะป้องกันแชมป์เป็นเที่ยวที่สองจะทำได้หรือไม่ก็ต้องถามใจพี่น้องชาวสิงห์ลำนางสิงห์ลำนางปาดหมูทอดไอ้เจ้าปาดหมูทอดเจอชาติสีจำส่งท้ายจะแซงแซงได้หรือไม่ได้แต่ว่าดูแล้วดูแล้วหลวงคุณหลวงคุณหลวงก็ยังไม่ยอม
เอาละโว้ยไม่แน่ไม่นอนซะแล้วครับท่านผู้ชมในเมื่อเรือทั้งคู่สู้กันเต็มร้อยเต็มล้านดูตามสายตาหลวงไพฑูรย์มาดีไม่ธรรมดาเฮโลสารพาดูสิว่าเพชรทองคำเพชรทองคำเพชรทองคำจะหนีออกไม่ออกหนีได้ไม่ได้หลวงไพฑูรย์เริ่มระเบิดเปิดเทอร์โบดูตามสายตาแล้วออสธนากร
กดไปพายได้แหลงจะแซงได้ไม่ได้ไปเลยเอาจังหวะสุดท้ายไพฑูรย์ไพฑูรย์จะแซงไพฑูรย์
จะแซง
ไพฑูรย์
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 จะแซงเข้า
ใช่ ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับตัดสินให้ร่องน้ำแดงครับ เทพทองคำเป็นเรือชนะเทพทองคำเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
แม่พลาดกันไปแค่สิบ จุดสิบวินาทีจุดนะจุดจุดสิบวินาทีแม่ขอบคุณขอบคุณครับ Thailongboat นี่มีตารางเวลาขึ้นเลยครับผลแพ้ชนะ สุดยอดสุดยอด
ครับ
สื่อการถ่ายทอดสดต้องอย่างนี้
เห็นเนาะ
เขาเรียกว่าสื่อที่สุดยอด
พี่น้อง เรามองไปจุดปล่อยเรือทั้งสองลำเขา เทียบทุนแล้ว
พญาราชสีห์หรือว่าบัวขาวพรพิเชษ ของลูกศิษย์พระครูพิเชษธรรมคุณเข้าเผ่าพ่อเงินล้านในประวัติศาสตร์ชาติไทยปัจจุบันมีพระเมธีจันทวังโสหรือหลวงพ่อพระครูสิริปริยัติโยดมเป็นเจ้าอาวาสรองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิจิตรเป็นเจ้าอาวาส โลงน้ำน้ำเงินคือเรือขมิ้นทองเป็นนามสกุลหลวงพ่อพิษตาไฟหลวงพ่อพิษขมินทกูล
เรือจะเลิกกันนะหมดยังไปเติมอีกสักสามขวด
มาดูสิว่า ถ้วยที่สามประเภทกอยาวใหญ่ย้อนยุค จะอยู่ที่วัดเราหรือจะไปอยู่วัดหาดมูลกระบือ
เที่ยวเดียวเลยเนาะ
จ้า
เที่ยวเดียวม้วนเดียวจบครับ
นิ่งแล้วของไพโรจน์ จะออกแล้วจะออกแล้ว
นิ่งแล้ว
เคยเป็นแชมป์ประเภทขอวันนี้มาชิงที่สามครับราชสีห์
ขมิ้นใส่เสื้อเขียว เสื้อสีเดียวกับเทพทองคำ
ใช่ ราชสีห์เสื้อขวา
เอาเขาแล้ว ตกใส่อยู่บ้านเนี่ยบ้านตลาด
ตามประวัติและขมินเขาชอบที่สามเพราะปีที่แล้วเขาได้ที่สามประเภทกอ
คนดวง คนดวงไม่ดีอยู่ตรงไหนก็ไม่ดีอะ อยู่ตั้งแต่เช้าอะป่าลานน่ะน้ำใส่หัวไปแล้วอะ
พายส้มเจ็บไปด้วย
ปีที่แล้วขมินทองได้ที่สามนั่นก็คือประดู่ทองชุดเล็กไทยให้
กางแขนแล้วจะออกแล้วเว้ย
ลงไปหรือยังลง ออกมาเล
เอาละเว้ยขี้เมฆไม่ใช่ขี้เราและไม่ใช่ขี้ใครเป็นขี้เมฆบนฟ้าจะหล่นลงมาใส่พวกเราแต่มองตามสายตาเป็นการพายชิงที่สามเรือโบราณเรือย้อนยุคห้าที่พาพี่พายประเภทกอพายเที่ยวเดียวพญาราชสีห์ร่องน้ำแดงพายกับขมิ้นทองเอาละเว้ยเรือวัดหัวดงพายบทพายเบียดไอ้หมูหมีไล่บีขึ้นมาไอ้หมูหมีไล่บีขึ้นมามองตามสายตาถ้ามองอย่างนี้เรือวัดเราเหลื่อมล้ำนำมานิดๆแต่ว่าราชสีห์ไล่บีราชสีห์ไล่บีขมิ้นทองจะหิ้วอย่างนี้ตลอดสนามมีโอกาสคว้าชัย
ย
เอาละเว้ยอย่างนี้มีโอกาสคว้าชัยในเมื่อสไลด์โค้งตั้งลำเรือได้ดีด้วยกันทั้งคู่ยังไม่มีใครเสียท้ายยังไม่มีใครเสียท้ายแม่เรือยาวเรือขุดเรือขุดนี่มันค่อนข้างหนักหน่อยพี่น้องเขาพายจังหวะทีไม่ได้พายจังหวะทีไม่ได้ต้องพายจังหวะที่สองพายจังหวะที่สองแต่ว่าตอนนี้ตามสายตาแล้วเขามีทองตีหยัดยันให้ตีหยัดยันให้นั่นหมายถึงว่าถ้าตามสายตาเซียนเขาจะรู้เลยว่าถ้าตีหยัดแบบนี้หมายถึงว่าเขามีทองขี่ขี่ขึ้นมาขี่ขึ้นมานำหน้าพญาราชสีห์ยังไล่ตามอยู่
เอาละเว้ยพายให้ดีหมูหมีหมูหมีพายให้ดีเพราะว่าตะทัดทองคาถาแล้วตะทัดทองคาถาให้ช่วยขมิ้นทองบอกว่าขมิ้นทองพายยังไงก็ได้ให้หนีพญาราชสีห์เรือดีเขาเมาพอกเงินล้านวันหันมุนกระบือมาในร่องน้ำแดงในตามเรือดีขมิ้นทองแลบลิ้นปิดตาหลอกตีแรงแสงหนีหมูหมีหนีแล้วจ้า
หนีพ้นไม่พ้นหนีพ้นไม่พ้นจะโดนมนต์คาถาของว่าทัตวานหลานหลวงพ่อโตหรือไม่จะโดนมนต์คาถาทัตวานหลานหลวงพ่อโตหรือไม่เสกรู้จริงๆว่าเรือวัดขมิ้นทองจะพายเสกคาถาไม่หยุดฉุดไม่อยู่ว่าแล้วจังหวะดีในร่องน้ำในขณะนี้พายหนีออกมาก่อนพายหนีออกมาก่อนพายหนีมายังขมิ้นทองหนีขมิ้นหนีขมิ้นหนีเข้า
เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับขมินทองเป็นเรือชนะขมินทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ใช่ แงะ
เป็นว่าจบครับ
แงะไปบอกเฮ้ยหมีนะกูไม่ใช่หมู <laughs> หมีนะไม่ใช่หมู
นี่พี่น้องใครว่าใครว่าไม่รู้เรื่องนะพี่
รู้
มาดูนะรู้ข้าวก้นบาทวัดนะครับ
โอ้โห
คุณทัตวานเนี่ยพอรู้ว่าเรือข